สบายดีพี่น้องครนะัเนาะมือสุภูสุคนเนาะอยู่กับสองคู่บงคู่บ้นเนาะเส้นเก่าสเสนะ้นเกิดเนาะมัอนี้คู่บงสิบผ้าพี่น้องเข้ามาเบิ่งตอนโน้นเต่าเนาะเออพี่น้องเด้อเนาะอ่าถือว่าใหม่คักแล้วเนาะติดเดียดเด๋ยวนะตาาิดดีเดี๋ยวเนาะเต่าเขาเอาจูไฟไปในคลิปก่อนเนาะอ่าถือว่าติดดีแลนะ้วหน่เนาะติดดีแล้ว <c oughs> ขั้นตอนในการอ่าจะนัดจ้างเจ้จา่าเป็นติดเนาะ อาควั่นตัวนี้เนาะทอควั่นเพื่อจิ่มเพื่อจิ่พุ่งขึ้นแห้งเนาะพุ่งขึ้นแห้งแห้งตัวนี้ได้พี่น้องานี้ตัวนี้มันอยากบางๆแน่แล้วเนาะเพราะว่ากูวงปิดไว้ตั้งแต่โน้นไว้ตั้งแต่ตอนเสาร์เนาะตอนน้คำเนาะนี่เนาะบนหูไฟเขาจูไฟเขาเนาะเอาก็จงหูไว้ซ้ำนี่ได้เพี่น้องเนี้เนาะจงหูไว้ซ้ำนี่ให้ให้อากาศเข่าเนาะให้อากาศเข่าในเมื่อเขามันใจหรือว่ามี มีความมั่นใจแต่ว่าเตาฮอตติดดีเด้อเนาะหลังจากข้าเบิ่งทอขวันมันอ่าลูกแห้งเนาะเทาก็มั่นใจว่าเอ่อไฟไฟในเตาเฮามันติดฟืนดีแล้วเนาะเทาก็เอาขี้ดินมาถมโน้นวลาไร่ำเน็ตเนาะจงหู้ไหวสำเน็ตเด้อพี่น้องเด้อเนาะให้มีอากาศเขาเนาะให้มีอากาศเขาอ่าเากระป๊ามันเผาใหม่เนาะป๊าปเผาใหม่ตัวมันเองเหมือนเนาะห่อนั่นนี่พี่น้องเนาะอุ้ยเนาะ หอนได้นี่เนาะเออเต่าห้านี่ิหอนนี่เนาะเนาะเดี๋ยวจักว่าหอนบ่หรือบ่วหอนเนาะพุ่นเนาะเขายืนอยู่ใกล้ๆนี่มันยังไอ้ไหนผีดอกเนาะมันยังไอ้หอนไอ้ไฟหอนวู่วูอยู่เนาะอ่าทำไปกคนนี้จังสิบปดให้เบิ่งเนาะอ่าจังสิบปดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ thoả. Sắp là bàn, bít thì nó cái gì? Bắp màn dù uh, à, bắp màn chết mùng, chết Bít lại đó. Năng thì hao chú phẩy nên tuần sậu. Uh, mai qua mà dù thưng chú, thưng à, này dù à. Uh, mới nung, đó, khoảng bàn vào cậu số muộn, siết số muộn, khoảng bàn này để nó pin nó, nó. cậu số muộn, siết số muộn, cả khỉ nó mày khỉ cắn nó, khăn mày, máy có mà mày hông, mày nó nó tay, nó là mày tay, lái đéo, nó vừa hông cả sĩ sao mà sai bây giờ, ubulon, nó khăn mày mày deep ไหมดิบนี่ก็บยายากให้แนะนำปนไะไเนาะเพราะว่าควบหอนผดซีแห้งร้ายเนาะอ่าควบหอนผดซีแห้งนะอยากแนะนำเป็นไหมตายหมาตายยังเนาะแต่ว่าคูณพงเอามาจูดกับบ่ตายปนไรหนอยเนาะยังยังดิบหลายอยู่ยังดิบหลายอยู่อ่าตอนปิดเหากันนี่เด้อนี่สวนขี้ดินถมเขานี่ก่อนเนาะส่วนขี้ดินถมเขาปิดไปเบิรดเนาะ ปิไดไปเบิดคือขอบทั้งนี้มีสเนาะปิดไหลมันเป็นังสินนะปิดบนหู้หู้ร่มเข่านี่ยนะหู้อากาศเข่าเนาะฮะฮ่องปิดเรียบร้อยแล้วฮ่องกรล่อถ่ายจ้าประมาณสามนาทีเนาะแต่ว่าฮ่องต้องเบิ่งควันตัวนี้นก่อนเนาะควันอยูบ่บนทอเนี่ยจะบ่มีควันแนวนี่เนาะจะเป็นไอ้าอาไฟขาวๆธรรมดาเนาะพี่นะ้องเนาะอ่าเป็นไอ้ขาวๆธรรมดาจะบ่มีควันแนวนี่ตอนนี้มันยังอ่า ผาไหมอยู่เนาะยังเผาหมอยู่คันาบ่ปิดตอนนี้นี่ถือว่าบ่เป็นทานเนาะบ่เป็นทานมีแต่ไหมมันไหมไปธรรมดาซื่อๆดําไปครับอ่าคันมันวัเบิดเด้อเนาะอ้ายวัอยู่วนนั่นน่ะท่อนี่เนาะบนท่อนี่บ่มีบ่มีวัเนาะอ่าถว่าเฮาปิดได้เนาะปิดปิดตุรุมเนาะปิดตุรุมแล้วก็ประมาณอีก20นาทีเฮาก็เอาลูกปรคบตัวนี้นะเอาผ้าแพมาใส่น้ําแล้วก็อเอามาใส่นันมาใส่ดินเนาะ เป็นดินสายบ่ห e ร e, ือ e ว่าเป็นด like ิน <único> อ <Liberty eye throat> ่าุพุยีหยังเฮาก็ได้นะเอามาแช่น้ําเนาะให้มันมีแ้ําจ้ะเฮาปิดตูวรุมเนี่ยเฮาก็เอามาเอามาปิดตามท่อนี้นะส่วนอ่าการปิดก็หยังเนาะก็จังสิเอาลงคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะเออสิเอาลงอีกคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตอนสวยบางสวยนี่เนาะเพิ่นก็สิขวัญเพิ่นสิแห้งกว่านี้นาะตอนนี้เพิ่นกับลังเบิดสิมอสิเบิ้เดี่ยวเนาะมอสิเบิดอเดี่ยวอ่ะขอบใจพี่น้องเฮาที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปของครูหงเนาะขอบใจอยู่ดีมีแหกเบื้อสุดๆสุขคนเนาะบ๊ายบายเด้อเนาะ